จากนี้นะคะก็ยังมีกิจกรรมจิตอาสาด้วยนะคะ หลายจังหวัดนะคะ จัดกิจกรรมจิตอาสา ถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ 5 ธันวาคม 2567 ค่ะ พลโทกิติพงษ์แจ่มสุวรรณแม่ทัพภาคที่ 3 ร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์พัฒนาพระราชวังจันทร์ที่บริเวณพระราชวังจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ 5 ธันวาคม 2567 นอกจากนี้ยังได้ร่วมกับประชาชน จัดกิจกรรมจิตอาสา นักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 39 ร่วมกันพัฒนาทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ บริเวณพระราชวังจันทร์ให้ดูสะอาดสวยงาม ต้อนรับผู้มาสักการะค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ที่วัดสำนักขุนเณร ตำบลสำนักขุนเณร อำเภอดงเจริญ จังหวัดพิจิตร นางสาวธนียา ในพินิจ รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร เปิดกิจกรรมปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2567 โดยมีนักเรียนเยาวชนและประชาชนจำนวน 100 คน ร่วมกันปฏิบัติธรรม เพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้กับประชาชน นำหลักธรรมของศาสนามาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต
ที่บริเวณสวนชมน่านเฉลิมพระเกียรติอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก นายนิสิตสวัสดิเทพ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก เปิดโครงการปล่อยปลากินอาหารฟรี 5 ธันวามหาราช เนื่องในวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2567 น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและเพื่อสมทบทุนช่วยเหลือเด็กในจังหวัดพิษณุโลก ที่สูญเสียพ่อแม่จากไวรัสโควิด -19 พร้อมทั้งจัดโครงการติวเข้มก่อนสอบโอเน็ตให้กับเด็กนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ฟรี รวมถึงการจัดทำโครงการช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง ซึ่งเป็นกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคมและชุมชน ที่สโมสรโรตารี่นเรศวรดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ในงานได้จัดทำซุ้มอาหารจากสโมสรโรตารี่ นอกจากนี้กองพันทหารม้าที่ 9 กองพลทหารราบที่ 4 และมณฑลทหารบกที่ 39 กองทัพภาคที่ 3 นำรถครัวสนามออกมาประกอบอาชีพนำมาประกอบอาหาร เมนูข้าวไข่เจียวแจกจ่ายให้กับประชาชนด้วย และหลังจากพิธีเสร็จแล้ว ได้ร่วมกันปล่อยปลาลงสู่แม่น้ำน่านจำนวน 30,000 ตัว จากศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดจังหวัดพิษณุโลก
และที่วัดศรีสวรรค์สังฆาราม จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ นางสาวชุติพรเสชัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา นำจิตอาสาร่วมกันใส่ปุ๋ยรดน้ำต้นไม้ โดยเฉพาะต้นพิกุล ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ได้ทรงปลูกไว้ณบริเวณหน้าพระอุโบสถ เมื่อวันที่ 14 มีนาคม 2519 จากนั้นได้ร่วมกันบำเพ็ญประโยชน์อาทิ การทำความสะอาด ตัดหญ้าภายในบริเวณวัด เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ค่ะ